ปกินากะกถาเพื่อความฉลาดหลายประการในโพธิสมภารของกุลบุตรทั้งหลายผู้ตั้งอยู่ในฐานะนั้นมีความอุตสาหะในการปฏิบัติเพื่อไปสู่มหาโพธิญาณมันก็ผู้ที่มีศรัทธาปรารถนาเพื่อจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ภาคเพียรพยายาม สำหรับผู้ที่ตั้งอยู่ในความภาคเพียงพยายามนั้นถ้าหากว่าไม่ฉลาดในอุบายหรือไม่ค่อยมีความรอบรู้การกระทำก็ทำด้วยความเหนื่อยและความยากลำบากนั้นเพื่อความฉลาดจะได้เข้าใจวิธีการปฏิบัติเมื่อรู้วิธีการเจริญการปฏิบัติก็สามารถที่จะปฏิบัติสามารถตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้นั้นเพื่อความฉลาด ในหลายๆประการด้วยกันก็เลยตั้งเป็นปัญหาดังต่อไปนี้ถ้าใครสามารถตอบปัญหาได้ทั้ง16ปัญหาได้ก็ถือว่ามีความเข้าใจในการบำเพ็ญบารมีเป็นอย่างดีปัญหา16ข้อนั้นคืออะไรหนึ่งบารมีคืออะไร2บารมีนี้เพราะอัฏฐว่าอย่างไร3บารมีนี้มีกี่อย่าง4บารมีนี้มีลำดับเป็นอย่างไร คือลำดับของบารมีแต่ละอย่างเนี่ยมีลำดับเป็นไปอย่างไร 5. อะไรเป็นลักษณรกษะรสปัะจุประานประทัดฐานของบารมีหรือที่เราคุนกันว่าลักษณะที่จตุกะของบารมี 6. อะไรเป็นปัจจัยของบารมี7อะไรเป็นความเศร้ามองของบารมี 8. อะไรเป็นความผ่องแผ้วของบารมี 9. อะไรเป็นปฏิปักษ์คือศัตรูต่อบารมี10อะไรเป็นข้อปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติบารมี11อะไรเป็นการจำแนกบารมีหรือจำแนกบารมีได้อย่างไร12อะไรเป็นการสงเคราะห์บารมีคือบารมีนี้สงเคราะห์ได้ไหม13อะไรเป็นอุบายให้สำเร็จหมายความว่าบารมีนี้จะสำเร็จได้อย่างไร 14. บารมีนี้สำเร็จในการละไหนหมายความว่าเมื่อไหร่จะได้สำเร็จอะไรเป็นอนิสงของการเจริญบารมีอะไรเป็นผลของบารมี สิบห้าเนี่ยอะไรเป็นกําไรของบารมีใช่ไหมสิบหกอะไรเป็นผลของบารมีเหล่านั้นถ้าใครตอบได้ทั้งสิบหกคำถามเหล่านี้ก็ถือว่ารอบรู้ในเรื่องของบารมีเป็นผู้ที่ปฏิบัติบารมีอย่างไม่ผิดพลาดบารมีคืออะไรข้อแรกเนี่ยนะคำถามแรกว่าบารมีคืออะไรบารมีคือคุณธรรมทั้งหลายถามว่าบารมีคืออะไรบอกบารมีคือคุณธรรมทั้งหลาย คุณธรรมนั้นมีอะไรบ้างก็คือทานศีลเนคขัมมะปัญญาวิรยิยะขันติสัจจอธทษฐานเมตตาและอุเบกขานั่นแหละมันบารมีนั้นคือคุณธรรมทีนี้คุณธรรมเหล่านี้มันเกิดจากอะไรคุณธรรมอันนี้เกิดจากความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาอันตันหาและทิฏฐิไม่เข้าไปกําจัดหมายคามว่าคนนั้นเนี่ยไม่ถูกเคลือบไม่ถูกฉาบไม่ถูกทา ไม่ถูกฆ่าศึกคือตันหามานะทิฏฐิมามาขจัดเพราะการุณาการุณานี้เป็นเหตุกรุณาเป็นปัจจัยทําให้คนคิดสแสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งกรุณาคือกรุณาเนี่ยแหละเป็นตัวที่ผลักดันให้สแสวงหาอุบายที่จะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์และก็เป็นกรุณาที่ไม่ได้ฉาบด้วย ตัณหาเป็นกรุณาที่ไม่เคลือบด้วยมานะเป็นกรุณาที่ไม่แปดปนไปด้วยมิจฉาทิฐิทั้งหลายก็ถือว่าเป็นกรุณาที่ที่บริสุทธิ์ใจเนี่ยนะเป็นกรุณาที่สะอาดบริสุทธิ์กรุณาก็คือความคิดที่มุ่งบำบัดให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ความปรารถนาที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ทุกข์ในวัฏฏะสงสารทุกข์ที่เกิดจากบาปกิเลสทุกข์ที่เกิดจากราคะโทสะและ โมหะทุกข์ที่เกิดจากชาติชราม,มรณะทุกข์ที่เกิดในอบายทุกขติวินิบาตนารกทุกข์ที่เกิดในสังสารวัฏกรุณาอันนี้ปรารถนาเพื่อจะให้สัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ในการที่จะช่วยให้สัตว์พ้นจากความทุกข์ถ้าไม่มีอุบายอะไรเลยเนี่ยช่วยคนอื่นได้ไหมอย่างสมมติคิดง่ายๆว่าเห็นคนอื่นเขาเดือดร้อนเรื่องพวกกระซับสงสารเขาจับใจแต่งโง่โนี่อยากช่วยเขาอะ่ะขอช่วยแบบงโง่โเนี่ยนะ ช่วยสร้างปัญหาสิเห็นรถเขาเสียเดี๋ยวไปช่วยซ่อมให้เลยสงสารเขาอ่ะนะเ็เลยช่วยซ่อมหรือใหญ่เลยถอดอะไรมาหมดเกลี้ยงช่วยหรือทําลายกันแน่ใช่เห็นเขาปวดท้องมากทุรนทุรายกวนกวายสงสารเขาเลยเอามีดมาผ่าดูดีไหมคุณหมอ <laughs> เดือดร้อนแน่ใช่เพนสงสารเนี่ยจะต้องสงสารแบบมีอุบาย เห็นใจเห็นใจกรุณาปรารถนาจะให้เขาพ้นทุกอย่างมีวิธีการอย่างมีหลักวิชาการแล้วทําแบบด้วยความสุจริตใจไม่ฉาบทาด้วยตัณหาไม่มีทําด้วยความลำพองคือมานะและไม่ได้ทําแบบผิดผิดด้วยวิธีการผิดผิดด้วยมิจฉาทิฐิเพราะถ้าหากว่าช่วยด้วยมิจฉาทิฐิอะไรจะเกิดขึ้นไม่ใช่ช่วยนะซ้ําเติมต่างหาก ปกติเขาก็บายหน้าไปสู่อาบายอยู่แล้วก็ส่งเสริมให้ไปอาบายได้เร็วขึ้นอันนั้นช่วยด้วยอำนาจของมิจฉาทิฐิพัน้นตัวบารมีนั้นคือคุณธรรมคุณธรรมทั้ง10ประการนั่นแหละที่เกิดจากกรุณากรุณาที่เลือกเฟ้นใครครวรดูแล้วว่าจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ได้จริงๆต้องช่วยด้วยคุณธรรม1ิประการ อย่างทานบารมีเนี่ยนะ,ะเราจะช่วยสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ไม่ใช่ไปช่วยให้เขาให้ทานแต่ช่วยให้ทานแก่เขาเขาจะได้มีความสุขบารมีทั้งสิบนะถ้าย่อมาก็คือสามอย่างวัตถุทานอาภัยทานกะระทำมาทานแบ่งมาแล้วมีอยู่3ข้อแค่นั้นแหละก็คือผู้ที่ให้ให้ให,ให้ทานก็แปลว่าให้คุณธรรมที่เกิดจากการให้ให้วัตถุให้ใหอภัยแล้วก็ให้คุณธรรม เพิ่มพูนคุณธรรมทั้งหลายนั่นแหละด้วยใจกรุณาจริงๆนะถ้าให้วัตถุเขาจะได้ไม่เดือดร้อนในวัตถุให้อภัยเขาจะได้มีแต่ความสุขและความเจริญแล้วก็ยังให้คุณธรรมอีกอันนะให้ทำให้ความรู้ให้สติปัญญาให้ข้อประพฤติปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูลและเพื่อความสุขมันบารมีนั้นจึงเป็นคุณธรรมที่นำสัตว์ออกจากทุกนั่นแหละนั้นบารมีนั้นเกิดจากกรุณา บารมีนั้นเป็นเป็นเครื่องมือของของกุณาที่เกิดจากความฉลาดเนี่ยนะพะนั้นบารมีเนี่ยนะผู้ที่บำเพ็ญบุญนะั้นยังไงก็ตามอะ่ะกุณาก็กรุณาเถอะแต่อย่าขาดปัญญาถ้าขาดปัญญาเมื่อไหร่ก็กลายเป็น้ําเติมเนี่ยนะก็อย่างเช่นว่าสงสารคนป่วยจับใจตัวเองไม่ได้เรียนอะไรมาเลยก็เลยไปช่วยเขาช่วยให้เขาตายเร็วขึ้น,นสิเนี่ยนะ มีก็ลักษณะเดียวกันปรารถนาจะช่วยให้เขาพ้นจากวัตตะก็เลยไปเสนอหลักการอะไรสักอย่างก็เลยชวนกันไปหนักกว่เกาเก่าอีกเนี่ยนะคำถามแรกบารมีคืออะไรตอบได้เลยนะว่าบารมีคือคุณธรรมทั้งหลายที่ที่อะไรที่เกิดจากกรุณาเพราะฉลาดในอุบายหรือเพราะกรุณานี่แหละทำให้ฉลาดในอุบายเจริญคุณธรรมทั้งหลาย มีทานศีลเป็นต้นเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์นั่นเองอน,นะหรือเพื่อบำบัดทุกแห่งสรรพสัตว์อย่างที่สองบารมีมีความหมายว่าอะไรอัฐะแปลว,ว่าความหมายเนื้อความเนื้อความเนี่ยนะความหมายของบารมีคืออะไรบอกว่าความหมายก็คือพระมหาสัตว์หรือพระโพธิสัตว์ผู้ยอดยิ่งยอดในหมายคขาว่าสูงสุดกว่าสัตว์ เพราะท่านประกอบด้วยคุณวิเศษเพราะท่านมีคุณธรรมพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านมีคุณธรรมคือการให้ทานการรักษาศรรีลการเจริญเนคขัมมะการอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิริยะเป็นต้นเนี่ยนะ้นความหมายของบาร,รมีคือความเป็นหรือการกระทําของพระโพธิสัตว์นั่นแหละเรียกว่าบาร,รมีหรือความหมายของบาร,รมีผะความหมายของบาร,รมีก็คือกรรมมีการบําเพ็ญก็เรียกว่าบาร,รมี เรียกว,ว่าพฤติกรรมการกระทําความเป็นนั่นแหละคือความหมายของบารมีเพราะฉะนั้นความหมายของบารมีก็คือการกระทําให้เป็นต้นอ่ะนะอีกอย่างหนึ่งประมะเนี่ยนะประมะในคำว,ว่าบรมีเนี่ยประมะมีความหมายว่าบําเพ็ญก็ได้เช่นว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยนะมีความหมายว่าผู้บําเพ็ญผู้บําเพ็ญแปลว่าอะไรผู้ผู้ทำอ่ะนะทำอะไร บำเพ็ญคืออะไรบำเพ็ญทานรักษาศีลเป็นต้นเรียกว่าบำเพ็ญด้วยการให้ทานบำเพ็ญด้วยการรักษาศีลบำเพ็ญด้วยการเจริญเนคขมะอบรมปัญญาภาคเพียรด้วยวิรยิยะหรือเป็นผู้ที่ปกปักร,รักษาคุ้มครองการให้แปลว่าคนที่ถือการให้ว่าเป็นสาระถือว่าการรักษาศีลเป็นสาระการเจริญเนคขมะว่าเป็น สาระเนี่ยถือว่าเป็นอริยทรัพย์ที่จะช่วยให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเพราะท่านเลยปกปักรักษาคุ้มครองการให้ทานการรักษาศีลเพราะฉะนั้นความหมายของบารมีก็คือคุณธรรมดังกล่าวเป็นบารมีของผู้บำเพ็ญความหมายของคือผู้ที่บำเพ็ญรักษาคุ้มครองภาวะก็ดีกรรมก็ดีเป็นบารมีของผู้บำเพ็ญเพรา,รา,รรนารพนะนันกรรมมีการให้ทาน ภาวะแห่งการให้ทานภาวะแห่งการรักษาศีลภาวะแห่งการเจริญทั้งคุณธรรม1ิประการหรือการกระทําคุณธรรมทั้ง10ประการอันนี้แหละเป็นบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้บําเพ็ญน,นี่คือความหมายของบารมีอีกอย่างหนึ่งบารมีเนี่ยนะย่อมผูกสัตว์อื่นเอาไว้ในตนด้วยการประกอบคุณวิเศษทานเนี่ยนะผูกสัตว์เอาไว้กับตัว บารมีคือคุณธรรมสิอย่างไงบารมีคือคุณธรรมสิบอย่าง,นะารรางเนี่ยผูกสัตว์เอาไว้ในตนด้วยการประกอบคุณวิเศษหรือสัตว์ผู้ประกอบด้วยคุณวิเศษเนี่ยนะจะมีการกระทําคุณธรรมทั้งสิประการหรือบารมีย่อมขัดเกลาสัตว์อื่นให้หมดจดจากมลทินคือกิเลสบารมีนี่แปลว่าคุณธรรมเครื่องขัดเกลาให้สัตว์เหล่านั้นไม่เศร้าหมอง คุณธรรมที่ทําให้พระโพธิสัตว์ไม่เศร้าหมองคุณธรรมที่ท่านให้ผ่องใสไม่ขุนมัวผนบารมีคือทมที่มีความขัดเกลวคุณธรรมที่ทําความขัดเกลวททาให้จิตใจไม่เศร้าหมองทําให้จิตใจไม่ปนเปื้อนหรือบารมีย่อมถึงนิพพานอันประเสริฐที่สุดด้วยคุณวิเศษ อีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณวิเศษที่เป็นเหตุให้ถึงพระนิพพานนั่นแหละเรียกว่าบารมีวันคุณธรรมอันนี้เนี่ยช่วยให้พระพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญได้จนได้รับคุณวิเศษบรรลุนิพพานยังช่วยสัตว์อื่นให้ประกอบด้วยคุณวิเศษบรรลุพระนิพพานได้จึงเรียกว่าบารมีหรือบารมีเนี่ยนะย่อมกําหนดรู้โลกอื่นดุดรู้โลกนี้ด้วยคุณวิเศษคือญาณอันเป็นกาละกําหนดแล้ว แปลว่าบารมีเนี่ยนะคนที่มีบารมีนี่แปลว่าคนคิดการไกลไกลแค่ไหนเสียสงไขแสนกับเมื่อตัวเองได้ตรัสรู้แล้วจะช่วยรื้อเทวดาและมนุษย์ให้พ้นจากสังสารทุกข์เมื่อมองเห็นอย่างตลอดสายอย่างนี้แล้วนะเหมือนกําหนดรู้โลกอื่นโลกที่จะมีต่อไปข้างหน้าข้างหน้าว่ามีอะไรบ้างเสร็จแล้วก็เมื่อรอบรู้อย่างนี้แล้วจะได้บําเพ็ญคุณธรรมเพื่อจะช่วยเขาได้จริงๆอ่ะนะ เลยเรียกว่าความหมายของบารมีหรือบารมีย่อมตักตวงคุณมีศีลเป็นต้นไว้ในสันดานของตนอย่างยิ่งบารมีเนี่ยเรียกว่าตักตวงตักตวงคุณธรรมพูดแบบสมัยใหม่นะว่ากอบโกยคุณธรรมเป็นตัวที่กอบโกยทานไม่ใช่กอบโกยให้คนอื่นให้นะกอบโกยการให้ของตัวเองอะ่ะตัวเองเนี่ยโกยให้โกยให้โกยให้โกยศีลเนี่ยนะ โกยเพื่อให้ใจเนี่ยเป็นไปกับศีลแต่ตรงนี้เรียกว่าตักตวงตักตวงการให้ตักตวงการรักษาศีลตักตวงการเจริญเนคขมะตักตวงปัญญาที่จะให้มีที่สุดเต่าที่จะมีได้เพราะนั้นการตักตวงคุณธรรมนั่นแหละเรียกว่าบารมีจากใจที่ไม่ใจไม่เป็นทานให้ใจเป็นไปกับทานจากใจที่ไม่มีศีลตักตวงให้เป็นศีลจากใจที่ไม่มีเนคขมะตักตวงให้เป็น เน่คัมมะใจที่ไม่มีปัญญาเลยตักตวงให้มีปัญญาแปลว่าใจที่ขาดคุณธรรมทั้งสิก็ตักตวงที่สุดเท่าที่จะตักตวงได้นั่นแหละเรียกว่าบารมีก็เรียกว่าตักตวงคุณธรรมเอาไว้ในสันดานของตนแปลว่าปกติสันดานไม่ค่อยมีบารมีอยู่ในใจใช่ไหมก็ตักตวงให้สันดานนี่มีบารมีก่อนฟังแล้วฟังดูยาบนะ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงตัวแปลว่าสืบเนื่องปกติชีวิตที่ไม่เป็นไปกับคุณธรรมก็ทําให้คุณธรรมทั้ง10นี้มีก่อนเมื่อคุณธรรมทั้งสิบมีแต่น้อยก็เพิ่มผูให้มีกําลังมีความแข็งแรงยิ่งกว่านั้นอีกนะให้มีเรี่ยวแรงให้แข็งแรงแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือบารมีย่อมทําลายปฏิปักษ์อื่นจากธรรมกายอันเป็นอัตตาหมายคือว่า คุณธรรมของตัวเองเนี่ยนะเรียกว่าตนเนี่ยนะคุณธรรมบุญกุศลที่เกิดในใจของตเนเรียกว่าเป็นตนมันบารมีเนี่ยเป็นตัวทําลายฆ่าศึกต่อตัวเองคือคือเอาเอาเป็นว่าถ้าสมมุติถ้าเราเราพูดแบบภาษาเราเรานะถ้าตัวเราเนี่ยเราเราต้องการให้ตัวเราเป็นทุกข์ไหมไม่ต้องการให้ตัวเราเป็นทุกข์ไอ้ตัวเราก็คืออะไรก็คือทานศีลเนคขมะจะเรียกว่าตัวเราก็ได้เรียกว่าอัตตาก็ได้เพราะอะไร เพราะจะเป็นตัวที่นําไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขมันบาร,รมีคือคุณธรรมที่กําจัดค่าศึกที่ทําลายตัวเองที่ทําลายตัวหรือว่าไม่มีตัวและไม่มีอัตตาอะไรแล้วอัตตาในที่นี้หมายถึงจิตนะหมายถึงคุณธรรมที่มีอยู่ในใจเพิ่มคุณธรรมที่อยู่ในใจให้เจริญงอกงามแล้วก็พอกพูนคุณธรรมอันนี้แล้วกาจัดปฏิปักษ์ครรมค่าศึกศัตรูแล้วก็เพิ่มคุณธรรมอันนี้จนได้ตรัสรู้ หรือ,อีอกในหนึ่งก็บอกว่าหมู่โจรคือกิเลสอันทําความพินาศแก่ตนนั้นเพราะเหตุน,นั้นชื่อว่าประมะหมายคือว่าบารมีคือตัวที่ทําลายหมู่โจรคือกิเลสให้พินาศแสดงว่าบารมีนี้ก็คืออะไรนะผู้ทําลายหมู่โจรแสดงว่ากลุ่มอะไรตํารวจทหารเป็นที่ทาลายปฏิปักษ์นะบารมีก็ลักษณะนั้นแหละทำลายหมู่โจรคือกิเลส ที่สร้างแต่ความพินาศให้แก่ตนเอางี้แต่ว่าถ้าเราเกิดมาเป็นคนตนนี้ขี้เหนียวสุดๆเลยนะอาจจะผลแห่งกรรมเก่าทําให้มีพวกคะแต่ไอความตนนีรักษาได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องอนุรักษ์นิยมเขาเรียกว่าห้ามถ่ายที่อื่นมาถ่ายบ้านเราอะนะเป็นต้นเนี่ยนะทาได้ขนาดนั้นเนี่ยสักห้าสิบชาติจะเป็นยังไงอ่ะคิดว่าจะมีกินไหมอย่าว่าอนาคตยังไงก็ไม่มีกิน เจออะไรค่าได้เป็นค่ารักได้เป็นรักโกงได้เป็นโกงปล้นได้เป็นปล้นเป็นต้นเนี่ยนะทำการเมข่มขืนได้เป็นข่มขืนคิดว่าจะเจริญไหมว่าไม่หลอกได้เป็นหลอกด่าได้เป็นด่าส่อเสียดได้เป็นส่อเสียดเพ้อเจ้อได้อะเพ้อเจ้อไปเธออภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิที่เรียกว่าตรงกันข้ามกับบารมีทั้งหมดเนี่ยนะผู้ที่ทําแบบนั้นเนี่ยถามว่าพินาฏไหม อนาคตต่อไปก็คือพินาศบารมีคือตัวทําลายสิ่งเหล่านั้นน,นะนะกำจัดความพินาศในชาตินี้กําจัดความพินาศในภพต่อต่อไปแตนะ่ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญบัณบารมีคือคุณธรรมที่ทําลายหมู่โจรที่สร้างแต่ความพี่นาฏนะนะแต่ผู้ที่ไม่มีปัญญาบอกโอ้ยนี่เพราะรักษาเพราะบําเพ็ญบารมีนี่แล้วตัวเองเลยพินาศอันนะั้นกะ็เข้าใจผิดนะเข้าใจผิด แต่จริงๆอ่ะที่ตัวเองพินาศเนี่ยก็เนื่องผลจากกรรมเก่าเป็นปัจัจเนี่ยนะทำให้เดือดร้อนหรืออีกในหนึ่งบอกว่าบารมีย่อมขัดเกลาคือย่อมบริสุทธิ์ในฝั่งคือพระนิพพานแล้วก็ยังสัตว์ทั้งหลายให้หมดจดหมายาว่าบารมีเนี่ยนะเป็นข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์เป็นตัวที่ขัดเกลาคคาว่าขัดเกลาในที่นี้หมายามว่าขัดเกลาเนี่ยตัวนี้น่าจะแปลว่ากลั่นกรองเนี่ยนะ ชอบคาว่ากลั่นกรองมากกว่าขัดเกลว์าเรียกว่ากลั่นกรองกลั่นกรองให้ให้สะอาดยิ่งยิ่งขึ้นไปให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ผ่องใสยิ่งยิ่งขึ้นไปมันเมื่อกลั่นกรองจนบริสุทธิ์การกลั่นกรองข้อปฏิบัติที่บริสุทธิ์เพื่อแทงตลอดพระนิพพานที่บริสุทธิ์มันขัดเกลาเนี่ยนะสันเลขาแปลว่ากลั่นกรองเนี่ยนะกลั่นกรองเขาเรียกว่าจนสะอาดบริสุทธิ์ คู่ควรแก่พระนิพพานที่บริสุทธิ์พระคุณธรรมคือความกลั่นกรองอกลั่นและก็กรองอันนี้แหละทำให้สัตว์ทั้งหลายได้หมดจดเนี่ยนะกรองได้เท่าไหร่ขจัดสิ่งที่เศร้ามองออกไปได้เท่าไหร่ก็หมดจดเท่านั้นหรือบารมีย่อมผูกสัตว์หรือประกอบสัตว์เอาไว้ในพระนิพพานหมายคําว่าใครที่ปฏิบัติในบารมีเนี่ยนะบรรลุนิพพานแน่ เท่ากับผูกตัวเองไว้กับนิพพานอยู่แล้วผู้ที่บำเพ็ญบารมีมีการให้ทานรักษาศีลคนนั้นรู้อยู่แล้วว่าจุดจบอยู่ที่ไหนจุดจบอยู่ที่การแทงตลอดพระนิพพานบนรรลุโพธิญาณนั้นบารมีคือผูกผูกใครก็ได้ที่ประกอบในคุณธรรมเหล่านี้ให้บรรลุนิพพาน,น,นถ้าใครปรารถนาบนรรลุนิพพานก็อย่ารังเกียจบารมีทั้งสิบข้อเนี่ยนะหรือบารมีย่อมถึงคือย่อมบรรลุนิพพานก็แปลว่า เป็นเหมือนกับยานทหารนะฮะที่ส่งไปให้ถึงพระนิพานให้บรรลุพระนิพพานที่กเกษมและปลอดภัยหรือบารมีย่อมกําหนดรู้ซึ่งนิพพานตามความเป็นจริงบารมีนี้คือคุณธรรมที่กําหนดรู้นิพพานการนิพพานโดยที่เต็มไปด้วยความตนีเป็นไปได้ไหมทุศีลและบรรลุนิพพานเป็นไปได้ไหมจิตใจนี่หมกมุ่นไม่คิดจะออกเลยเนี่ยนะแล้วบรรลุนิพพานเป็นไปได้ไหม ไม่ได้โง่เงื้อง,งะแล้วบรรลุนิพพานนี่เป็นไปได้ไหมไม่ได้ขี้เกียจก็ปานนั้นเนี่ยนะเป็นไปได้ไหมบรรลุอย่างงี้ไม่ใช่ไม่มีสัจจะวาจาอะไรสักอย่างเลยนะบรรลุได้ไหมหมดสิสริ์อีกจิตใจก็ลุ่มๆุ่มโดนๆไม่ได้เคยตั้งไว้เพื่อความดีเลยเนี่ยนะจะบรรลุนิพพานได้ไหมพันไม่ได้หรอกพันบาร,รมีเนี่ยเป็นคุณธรรมที่กําหนดรูะนิพพานเนี่ยนะเพราะว่าเป็นตัวขจัดอปฏิบัติขัดกล่าวเพื่อแทงตลอดพระนิพพาน หรือบอกว่าบารมีย่อมตักตวงซัดสัตว์ให้ไว้ในพระนิพพานก็แปลว่าอะไรแปลคุณธรรมที่ซัดหรือว่าโยนสัตว์ให้บรรลุนิพพานผู้ที่บรรลุนิพพานก็เนื่องจากเขามีบุญเก่าเขามีบารมีเขาทําเหตุมาเยอะเนี่ยนะเขาจึงได้ตรัสรู้ก็เท่ากับบอกว่าผู้ใดปรารถนาการตรัสรู้ผู้นั้นก็ตักตวงเจริญบารมีนั่นเอง หรือว่าบารมีย่อมกําจัดข้าศึกคือกิเลสของสัตว์ทั้งหลายเอาไว้ในพระนิพพานเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติขัดเกลาเจริญในคุณธรรมมีทานศีลเป็นต้นในที่สุดเขาก็พ้นจากความเศร้าหมองโดยประการทั้งปวงก็ตรัสรู้พระนิพพานได้เป็นที่สุดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าบารมีส่วนบุรุษใดบําเพ็ญคุณธรรมที่พูดมาทั้งหมดบุรุษผู้นั้นเรียกว่า มหาบุรุษหรือพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์คือผู้ที่สมาทานยึดถือถือเอาคุณธรรมบำเพ็ญคุณธรรมรักษาคุณธรรมตามที่กล่าวมาแล้วถ้าหากว่าเรามองสรุปสรุปเนี่ยนะบารมีเหล่านี้คืออะไรก็คือคุณธรรมเป็นเครื่องขัดเกลากลักล่นและก็กรองไม่ให้แปดเปื้อนไปด้วยบาปและอกุศลคุณธรรมอันนี้เป็นตัวเป็นหนทางเป็นปฏิปทาเป็นมรรคา ที่จะให้บรรลุพระนิพพานนะหรือผู้ที่ปฏิบัติตามนี้ก็แสดงว่าเป็นคนที่รู้โลกนี้รู้โลกหน้ามองกระแสชีวิตในสังสารวัตออกอย่างตลอดสายบุคคลที่ปฏิบัติตามนี้ในที่สุดก็เหมือนอะไรเหมือนอย่างว่าฝนตกหนักมากเลยบนยอดภูเขาเนี่ยนะแล้วก็ตกเต็มที่เลยตกเป็นเดือนเดนเนี่ยแม่น้ําจะไหลไปไหนแม่น้ําที่ตกที่ยอดเขาก็จะยังแม่น้นําน้อยให้เต็ม แม่น้ําน้อยที่เต็มก็เอ่อครเรียกอะไรนะยังบึงน้อยให้เต็มบึงน้อยที่เต็มก็ยังบึงใหญ่ให้เต็มบึงใหญ่ที่เต็มก็ยังแม่น้ําน้อยให้เต็มแม่น้ําน้อยที่เต็มก็ยังแม่น้ําใหญ่ใหญ่ให้เต็มแม่น้าใหญ่เต็มก็ไหลบ่าไปสู่ทะเลฉันใดผู้ที่บําเพ็ญบารมีทั้งหลายอานะบำเพ็ญบารมีทั้งสิบไม่ว่าจะเป็นทานศีลเนคขมมะให้อย่างมากให้ต่อเนื่องเหมือนหยาดน้ําฝนตกเนี่ยนะเจริญกุศลเช่นกับ ฝนตกเขาจะบ่าไปไหนเขาจะไหลไปไหนก็ไหลไปสู่การแทงตลอดอริยสัต์บรรลุมรรคผลนิพพานแต่หลายคนก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาก็ทําตั้งมากมายเมื่อไหรจะถึงนิพพานก็บอกแมมฝนตกบนแผ่นดินที่มันแรงไปด้วยน้ําฝนมานานมันก็เลยไม่ไหลถึงทะเลสักทีหนึ่ง,งนะก็เหมือนกับว่าตกแม้ไม่กี่เม็ดเองบอกถามเมื่อไหรจะไหลถึงทะเลเขา่องั้นนั่นดูท่าจะยาก มันก็ตกให้สมควรคู่ควรแก่การถึงทะเลอันบุญกุศลเหล่านี้เนี่ยนะก็ต้องเจริญให้มองกุศลลจิตทุกครั้งที่เจริญเหมือนกับเม็ดน้ําฝนเนี่ยนะแค่ไหนจึงจะสมควรเพียงพอและก็ไหลลงไปสู่ทะเลหรือว่าอยู่ใกล้ทะเลเรียบร้อยแล้วก็มีบุญมากนะ่นะถ้าอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้วก็ดีแต่ถ้าห่างทะเลเราจะว่างไงนะถ้าห่างทะเลก็ต้องอสร้างฝนในใจให้มัน สร้างคุณธรรมในใจให้เพียงพอมันภาวะหรือการกระทําของมหาบุรุษเรียกว่าความเป็นผู้มีบารมีความเป็นผู้บารมีนั่นแหละคือความหมายของบารมีกรรมมีการบันเพญให้ทานเรียกว่าความเป็นผู้มีบารมีคนที่มีบารมีก็คือผู้ที่ให้ทานมาแล้วผู้ที่รักษาศีลไว้แล้วผู้ที่เจริญเนีขยมะเป็นต้นเนี่ยนะเรียกว่าคนมีบารมี คนมีบารมีคือผู้ที่บำเพ็ญคุณธรรมมามากสมัยใหม่ก็คือใครที่มีได้รับการนับถือมากคนนั้นเรียกว่ามีบารมีเพะนั้นคคำว่ามีบารมีในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามีคนนับถือมากรู้จักมากแต่คือผู้ที่สั่งสมคุณธรรมทั้งสิบประการเอาไว้มากเรียกว่าผู้มีบารมีเนี่ยน,นะหรืออาจคนที่คนอื่นรู้จักมากถ้ามีคุณธรรมแบบนี้ก็เรียกว่าผู้มีบารมีก็ไม่ผิดะนะีคกว่าเน้นไปที่คุณธรรมทั้ง สิบประการแล้วบารมีมีกี่อย่างบอกบารมีนี่โดยย่อมีสิบอย่างดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่าในกาละนั้นกาละนั้นคือเมื่อไห่สมัยที่เป็นสุมเมธบัณฑิตเราเลือกทานะบารมีอันเป็นทางใหญ่ที่ท่านผู้สแสวงหาคุณใหญ่คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆประพฤติมาแล้วเป็นครั้งแรกเราก็ได้เห็นบารมีได้เห็นทานเป็น บารมีตัวแรกที่จะช่วยให้ตรัสรู้เนี่ยนะเป็นเป็นทางที่จะทําให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าภาษารรบุตรทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญธรรมะอันทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่พระเจ้าค่ะคุณธรรมที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนสารีบุท ธรรมะคือพุทธกากะธรรมธรรมอันธรรมให้เป็นพระพุทธเจ้ามีสิบประการแล10สิบประการคืออะไรบ้างดูก่อนสารีบุตรทานเป็นธรรมที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าศีลเป็นธรรมที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าเนคขรมะเป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าปัญญาเป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าวิริยะเป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าคันติเป็นธรรมะที่ทําให้เป็น พระพุทธเจ้าสัจจะก็เป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าอธิษฐานก็เป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าเมตตาก็เป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าอุเบกขาก็เป็นธรรมะที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าดูก่อนสารีบุตรธรรมะสิบประการเหล่านี้แลเป็นพุทธกากะธรรมเป็นธรรมที่ทําให้เป็นพระพุทธเจ้าโปรงก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่าบารมีสิบคือทานสินนิคัมมะปัญญาวิริยะ ขันติสัจจะที่ฐานเมตตาและอุเบกขาธรรมะทั้งสิบประการเหล่านี้นี่แหละที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะส่วนลำดับทำไมจึงแสดงทานเป็นต้นในลำดับของศีลเป็นต้นก็คงไว้เป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะเรื่องยาว